นะคะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร ศุกร์มีเสน่ห์ หัวใจไม่เคยว่างนะคะ ใครโสดจะมีคนทางไกลเข้ามา เดี๋ยวก่อนนะ ขออีกใบนะ คนวันศุกร์นะ ว้าว อ่ะ เอาคนโสดก่อนเลยนะ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ช่วงนี้อย่าเลือกเยอะนะ จะมีคนเข้ามา คนทางไกล คนโปรไฟล์ดีมากด้วยความสามารถรูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์ เขาอยากมาสานความสัมพันธ์ขอเป็นแฟนกับคุณ คุณจะยอมไหมท่านที่เกิดในวันศุกร์ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว คู่ของคุณอาจเดินทางไกล ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน คุณก็จะเหงาๆหน่อย หรือไม่ก็อาจจะแอบระแวงแฟน กลัวแฟนนอกใจ เป็นไหมท่านที่เกิดในวันศุกร์นอกจากอ่ามีแอบคิดว่าแฟนจะนอกใจไหม ส่วนคนโสดน่าอิจฉาจะมีคนเข้ามาไม่ต่ำกว่าสองนะคะ ช่วงนี้เสน่ห์แรงนะคะ ใครเห็นเนี่ยเป็นถูกตาต้องใจ พูดจาดีมีเสน่ห์ พูดแล้วนะคะ อาจจะได้ตังค์ด้วยนะอ่าถ้าใครงอนแฟนโกรธกันอยู่เดี๋ยวก็ดีกันได้พัฒนาความสัมพันธ์ คนโสดจะมีคนทางไกล คนโปรไฟล์ดีเข้ามา ส่วนคนมีคู่แล้วอาจจะได้ห่างแฟนแต่สุดท้ายแล้วก็ อ่า กลับบ้านกลับช่องนะคะ ไปไม่ใช่ว่าไปนอกใจแฟนนะ ไปทำงานนะคะ อย่าคิดมากนะท่านที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้มีเสน่ห์มากนะนะคะ ไม่ว่าคนโสดหรือไม่โสดนะคะ มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์มาก